สวัสดีครับพบกับรายการฟาร์มสุขข้างบ้านความสุขเล็กๆของคนรักการปลูกนะครับรายการที่จะพาทุกท่านไปปลูกผักในกระถางสไตล์คนเมืองแบบง่ายๆนะครับครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เกี่ยวกับสกาเลตนะครับคลิปนี้ก็มีหลายท่านนะครับบ่นนะครับ ว่าเพาะสกาเลตนี่เพาะยากซะเหลือเกินนะครับเพาะยังไงก็ไม่ขึ้นบางท่านไม่งอกสักเมล็ดเลยก็มีนะครับผมวันนี้นะครับผมก็เลยเอา วิธีการนะครับเพาะ สกาเลตนะครับมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับผมแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็อยากจะขอฝากนะครับ เมล็ดพันธุ์นะครับที่ผมได้จำหน่ายอยู่นะครับตอนนี้มีจำหน่ายแล้วใน Shopee นะครับผมก็ทยอยลงหลายๆชนิดนะครับตอนนี้ก็ เพิ่งเริ่มจะลงนะครับก็ท่านใดสนใจนะครับก็เข้าไป ซื้อหากันได้ใน Shopee นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับผม ข้างล่างตรงไหนนะเอาบังหน้าผมเลยแล้วกันนะ <laughs> โอเค ครับผมก็แล้วก็อยู่ข้างล่างนะครับลิงก์ ก็เข้าไปเลือกซื้อกันได้นะครับ ในอนาคตก็จะมีอุปกรณ์การปลูกมีพวกดินพวก โรงเรือนอะไรด้วยนะครับผมก็เข้าไปติดตามกันดูครับผมกลับมาที่เรื่องของสกาเลตแล้วนะครับ นี่ครับที่ผมได้เพาะไว้เนาะ เนื่องจากการงอกของเมล็ดนะครับก็จะมีหลายๆปัจจัยนะครับ เมล็ดตัวเดียวกันบางท่านอาจจะเพาะได้บางท่านอาจจะเพาะไม่ขึ้นเลยอย่างเงี้ยครับก็มันมีหลายปัจจัยนะครับไปดูกันเลยนะครับว่าวิธีการเพาะแบบ ผมเพาะเนี่ยจะทำยังไงนะครับผมไปดูกันเลยครับครับผมอุปกรณ์นะครับก็จะมีครับเมล็ดเคลนะครับแล้วก็ มีภาชนะนะครับในการเพาะนะครับเจาะรูด้านล่างด้วยนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นดินพิชมอสนะครับผมแล้วก็จะมี ฟอกกี้น้ำครับ แล้วก็มีกระดาษทิชชู่นะครับครับนี่ก็เป็นเม็ดสกาเลตนะครับที่ผม ขายอยู่นะครับผมแล้วก็ใช้อยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ผมก็จะเพาะไม่เยอะนะครับจะทำให้ดู ที่ว่าเพาะยากๆนะครับเราจะมาปราบเซียนกันนะครับ โอเคก่อนอื่นเลยนะครับเอาทิชชู่นะครับ ไม่ต้องหนามากนะครับเอาแค่บางๆนี้ก็พอนะครับผมแล้วก็รองลงไปนะครับ เนี่ยผมน้ำพีชมอสนะครับให้เปียกก่อนนะครับผม ครับสาเหตุที่เราเอาทิชชู่รองก่อนนะครับเพื่อให้ทิชชู่นะครับ อมน้ำไว้นะครับผมให้น้ำมันชุ่มนะครับให้เมล็ดเรา งอกเร็วขึ้นนั่นเองนะครับดูนะครับผมจะเพาะประมาณ เท่าไหร่เนี่ย10 เมล็ดนะครับ10 11 12 เมล็ดนะครับ วางห่างๆกันได้นะครับผมหยอดห่างๆกันเลยนะครับ
ไอ้ย่าอุ่มซ่องกระจกเสมอเนาะกระจกมันอยู่สูง อุ้มหน่อยย่าส่องจก
วางห่างๆกันเลย โอเคครับประมาณนี้เนี่ยผมก็จะห่างประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาทิชชู่ปกอีกชั้นหนึ่งนะครับ แต่ด้านบนนะครับไม่ต้องใช้หนา เอาแค่แผ่นเดียวพอนะครับ วางปกลงไปนะครับเพื่อ ให้เมล็ดของเราชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลานะครับให้เปลือกเมล็ดของเราอ่อนนะครับแล้วก็ เขาจะงอกได้เร็วนะครับผมกระบวนการงอกเขาจะงอกได้เร็ว เนี่ยครับพรมน้ำให้เปียกเลยนะครับทีนี้ นี่ครับ โอเค ที่ผมใช้ดินพิสมอสไว้ข้างล่างด้วยก็เพราะว่าเราจะไม่ได้เอาทิชชู่ออกนะครับก็คือให้เขาโตแล้วก็ให้รากแทงทะลุทิชชู่ลงไปเลยนะครับไม่ต้องแบบ มาแกะ ออกจากทิชชู่มาลงพิสมอสอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็ 2 in 1 ไปเลยครับผม จากนั้นก็ปิดฝานะครับ เป็นการควบแน่นไปในตัวอีกด้วยนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จากนี้นะครับ ก็เปิดฝามันเปิดฝาดูความชื้นนะครับ จนกว่าเขาจะงอกนะครับมาดูว่ากี่วันงอกนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์งอกเป็นยังไง สำหรับวิธีนี้เนาะ ก็มีหลายๆคนนะครับที่บอกว่าเพาะยากเหลือเกินนะครับสกาเลตผมก็มาทำให้ดูนะครับอันนี้ก็คือ เอาแบบง่ายสุดแล้วนะครับผม ครับผมก็มาอัปเดตสกาเล็ทเคลของเรานะครับที่ได้ทำการเพาะไว้นะครับอันนี้เป็นวันที่2นะครับ เนี่ยเก็บความชื้นนะครับผมสังเกตว่าจะมี ไอ้น้ำนะครับมาเกาะที่ฝา นี่ครับวันที่2เนาะ ผมเปิดให้ดู เนี่ยครับเริ่มงอกแตก รากออกมาแล้วนะครับอันนี้แค่2วันเนาะ เป็นบางเมล็ดนะครับบางเมล็ดก็จะเปลือกแข็งนิดนึงนะครับ เนี่ยครับแตกมาแล้วเม็ด2เมล็ดนะครับ ปิดไว้เหมือนเดิม <laughs> ที่จริงไม่ควรจะมาเงี้ย <laughs> เปิดดูอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือทำให้ดูเฉยนะครับก็พรมน้ำนะครับผม เอา โอ้ ไม่ต้องให้ชื้นมากนะครับเดี๋ยวเมล็ดจะเน่านะครับผม เนี่ยเอาพอประมาณนะครับ แล้วก็ปิดไว้ต่อนะครับผม เราก็จะปิดไว้อย่างนี้จนกว่าเขาจะแตกใบจริงนะครับเอ้ยไม่ใช่ใบจริงแตก ใบเลี้ยงออกมาเล็กๆนะครับก็จะเปิดฝานะครับผมเพื่อให้เขาได้รับออกซิเจนนะครับ โอเคมีประมาณนี้ครับวันที่2ครับผมเมล็ดสกาเลตของเราวันที่3นะครับเราก็จะมาเปิดเช็คดูกันนะครับผมนี่ เปิดดูเลยนะครับก่อนอื่นเราต้องเช็คความชื้นก่อนนะครับว่า ความชื้นยังโอเคไหมนะครับ เนี่ยอันนี้ยังโอเคนะครับอย่าให้ชื้นมากนะครับเดี๋ยวเมล็ดจะเน่านะครับ ถ้าความชื้นยังโอเคอยู่ก็ไม่ต้องพรมน้ำเพิ่มนะครับ ดูจากการงอกนะครับ เกือบจะทุกเมล็ดนะครับที่งอกเดี๋ยวผมเปิดเมล็ดนี้ให้ดูนะ ที่ยังสีน้ำตาลน้ำตาลฮะ เนี่ยครับ ก็แตกรากขาวๆมาแล้วนะครับงอกเกือบทุกเมล็ดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวจะปิดฝาไว้นะครับโดยไม่ต้องพรมน้ำนะเพราะว่ายังชื้นๆอยู่นะครับ ก็รอดูอีก วันที่4นะครับว่าเขาจะพัฒนาการขึ้นมามากขนาดไหนนะครับ ครับผมก็มาอัปเดตนะครับสกาเลตวันที่4นะครับผมเปิดฝาแล้วนะครับหลังจากวันที่3นะครับนี่หลังจากงอกขึ้นอย่างนี้ผมก็จะเปิดฝาไว้เลยนะครับไม่ต้องปิดฝาควบแน่นอีกแล้วนะครับเพื่อให้เขาได้รับ อากาศได้รับออกซิเจนนะครับผมนี่ งอกขึ้นมาก็เยอะนะครับผม เกือบจะทุกเมล็ดนะครับผมเนี่ยพวกนี้ก็กำลัง ดันกระดาษออกมาอยู่นะครับเนี่ย อันนี้ก็พวกนี้ก็โผล่ขึ้นมาได้ละ แต่ที่ผมหยอดไว้มีไม่งอก1เมล็ด เนี่ยครับแต่นี่ยังไม่งอก แล้วก็ตรงนี้ยังไม่งอกนะครับ โอเคนี่วันที่4นะครับอันนี้สามารถ ฉีดพ่นน้ำหมักได้แล้วนะครับผม โอเค ก็ เอาไว้ในร่มก่อนนะครับพรมน้ำเอาไว้ ในร่มหรือว่าที่มีแสงรำไรก็ได้นะครับผม ครับผมอันนี้ก็คือสกาเลตนะครับผมสกาเล็ทเคลนะครับที่หลายคนบอกว่า เพาะยากนักยากหนานะครับที่จริงมันก็ยากนะครับผมเพาะไปประมาณ12หรือว่า13เมล็ดนะครับได้มาแค่ 6-7 ต้นนะครับ ก็พวกนี้ก็ยังงอกยังไม่หมดยังโตไม่ได้นะครับ ก็ ไม่เอานะครับเราเลือกที่เฉพาะต้นที่แข็งแรงมาปลูกดีกว่านะครับผม โอเคอันนี้ก็ถึงเวลาได้ย้ายกล้าแล้วนะครับอันนี้อายุ7วันนะครับผมก็จะย้ายกล้านะครับ แยกกล้านะครับ ขั้นตอนก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะแยกกล้านะครับเราต้องพรมดินให้เปียก <laughs> เปียก เราต้อง ทำให้ดินเปียกกันนะครับเพื่อที่เราเวลาเราดึงกล้าออกมาเนี่ย รากเขาจะได้ไม่ขาดนะครับผม เนี่ยประมาณนี้นะครับ เอาให้เปียกเลยนะครับ เราก็เลือกเอาเฉพาะ ต้นที่แข็งแรงนะครับมาปลูกนะครับเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามัน ไอ้นี่ประคบประงมมาก ถ้าเอาต้นอ่อนแอมาปลูกยังไงก็ ไม่งามนะครับถึงจะรอดไปก็ไม่งามนะครับ ก็พรมดิน เพาะกล้าของเราด้วยนะครับอันนี้เป็นถาดหลุมนะครับ50หลุมครับหรือว่าใครจะใช้เป็นแบบไหนก็ได้นะครับใส่ แก้วน้ำพลาสติกอย่างเงี้ยก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับ จะสะดวกแบบไหนอันนี้ผมสะดวกแบบนี้นะครับเพราะว่าถาดหนึ่งผมก็จะใส่หลายชนิดนะครับทั้งเคลม่วงทั้ง ลาซินาโต้เคลทั้งคูลิเคลนะครับก็ว่าไป แล้วก็อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการแยกกล้าก็จะเป็นไม้จิ้มนะครับ หาไม้จิ้มก่อนแป๊บ ตอนนี้ก็แยกกล้าเลยนะครับผม ผ่านขั้นตอนนี้ไปก็ไม่มีอะไรยากแล้วนะครับ โอ้ย สำหรับการเพาะกล้านะ ได้อย่างนี้นะครับ จิ้มขึ้นมาแล้ว โอเคแล้วก็ทำเป็นรูๆนะครับ ลงไปเลย ถามว่าไม่แยกกล้าได้ไหมก็ได้นะครับรอให้เขาโตในนี้เขาแยกปลูกเลยก็ได้แต่อันนี้ผม ต้องการให้เขาเจริญเติบโตการแยกกล้านะครับการเปลี่ยนดินนะครับ ทำให้ผักของเรานะครับเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้คือ ทดลองมาแล้วนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาได้ ดินใหม่แล้วก็ได้ กินสารอาหารที่เต็มที่ไม่มีคนอื่นแย่งเงี้ยครับ โอเค ลงไปเลย นะครับ ผมใส่ทิชชู่หนาเกินผมว่า น่าจะใส่บางๆสัก ฉีกครึ่งแผ่นนี้ครับ ครับนี่คือสกาเลตนะครับอายุ 7 วันนะครับผมก็ย้ายกล้านะครับแยกกล้าลงมาอนุบาลในถาดหลุมนะครับผมนี่ ก็รวมๆไปกับ kale เขียวเลยนะครับผมแสงอาจจะจ้าหน่อยนะครับขนาดเขาก็ยังไม่โตมากนะครับประมาณนี้7 วันนะครับก็แยกกล้าเลย ครับผม การดูแลรักษาตัวนี้ก็คือเอาไว้ใต้สแลนนะครับ 50% พรางแสงตลอดวันนะครับ สามารถ รดน้ำหมักหรือว่า ฉีดพ่นฮอร์โมนได้นะครับในช่วงนี้แต่อย่าเพิ่งพรวนดินให้ปุ๋ยนะครับผม โอเค รอแบบแยกกล้าลงกระถางปลูกก่อนนะครับถึงจะสามารถพรวนดินให้ปุ๋ยได้นะครับผม โอเคครับ ครับผมสำหรับการเพาะสกาเลตก็จะมีประมาณนี้นะครับการดูแลนะครับสกาเลตก็มาสรุปกันเลยนะครับว่า ยังไงกันบ้างนะครับตั้งแต่เริ่มเพาะนะครับก็ควรพรมน้ำแล้วก็ให้อุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับผมไม่ใช่แบบ ปิดฝาแล้วตั้งไว้กลางแดดเลยอย่างเงี้ยครับก็ <laughs> ไม่งอกนะครับก็เอาตั้งไว้ในร่มนะครับหรือว่า วันแรกๆเนี่ยผมแนะนำให้ปิดฝาแล้วก็เอาไปวางไว้ในที่มืดก่อนนะครับประมาณ2วันนะครับ ให้เขางอกเล็กๆออกมานะครับ ค่อยเอาออกมาข้างนอกนะครับผมแล้วก็เปิดฝาเลยนะครับทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ได้ผลดีเหมือนกัน หลังจาก ผ่านไป 7-8 วันนะครับหรือว่า10วันนะครับก็นำมาแยกกล้าได้นะครับอันนี้คือผมเอามาแยกกล้าเอามาปนกับพวก คูลิเคลนะครับดรอปเคลนะครับ แต่ตัวนี้ ยังไม่ได้แยกนะครับเพาะไว้2กระถางอัตรางอกก็ งอกโอเคอยู่นะครับ สำหรับอากาศแบบนี้แล้วก็ฤดูฝนนะครับผมถ้าเป็นอากาศหนาวอากาศจะเหมาะกว่านี้นะครับในการเพาะ โอเคครับผม การเพาะ กล้าเคลสกาเลตให้งอกก็มีประมาณนี้นะครับก็ไม่ยากนะครับลองทำกันดูครั้งแรกก็อาจจะ แบบ กูกูกักกักหน่อยนะครับ เพราะว่าครั้งแรกๆผมก็ไม่งอกนะครับ ก็ลองเปลี่ยนวิธีดูมานะครับผมจนเนี่ยครับทำงอกนี่แหละครับ แต่ก็ยังไม่พอใจยังไม่100%นะครับ ก็จะลองหาวิธีนะครับ หรือว่าท่านไหนจะแช่น้ำอุ่นก่อนก็ได้นะครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนนะครับผมช่วงนี้ก็ทำคลิปออกมาแบบน้อยๆนะครับ เพราะว่ายังติดฝนอยู่นะครับเพราะว่าไม่มีอะไรจะให้ทำ <laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี